มันบักมันบัก
เจอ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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตายเอาดี
เออมันเจอกล้องเหรอวะ
ก็มึงตัดมันมันก็เจอดิ
ตายตัวนึง
แต่ประเด็นคือกล้องมันหนักมากเหรอ
ตายตายสองตายสองบอสตาย
มันเอากลับไงวะ
มันเอาใส่รถเข็นไปอะดิ
มีอีกนะ
กล่องมันฟรีกล้องเลยนะ
เออ อืม จบละ
จบละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
ดูข้างหลังอะ
ชายป่า
ผมโดนหนักเลยตอนนี้
อืมครับน้อง
หมดยังหมดยัง
ยังเลย
มันยิงอยู่เหรอ เสียงที่อะไรอย่างกับเฮลิคอปเตอร์
ผมจะตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ
มันตาย ตายสาม
อุ้ย
พี่ไปของไก่พี่ก็ไปเลย
เธอไปของไก่ไหม
ตายสัตว์ดีนะมันไว
ไอ้ไฮรักไฮ
ให้รักแชมป์เปล่า
ได้ล็อกหนึ่งแล้ว
ไอ้รักวีโก้
พี่
ไอ้เหี้ยเจ็บจัด
ตาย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 
สวยสวย
ไข่ต่อไข่ต่อไข่ต่อ
เอาเขาจะเป๋อยู่เหรอ
ไปมาสู้ตายเหี้ยอนาคตของทีม
แล้วเตียงมันหายไหม
ทิศเหนือมีตัววิ่งลงมา ตาย มา ยืนงัดเลยสัตว์มึงมา
ใส่เหี้ยอะไรกันเข้ามาวะ
ไม่ใช่ตาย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 
หมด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 
เปิดเปิดเลยเปิดเลยเข้าไป
โหเต็มเลยพี่นะพี่นะอย่าดันเข้ามานะเต็มเลย
ออกกระตุกไอ้เหี้ย
ตายด้วยนะ
สองตัวเลยไอ้เหี้ย
ตายสอง
เออ ระเบิดน่าจะเหลืออยู่มั้งห้าลูกอะ หมีปลาไม่เข้าประมาณสองสามลูกเอ้ยไอ้เหี้ยลา เฮ้ยเหี้ย พุ่งมาจากไหนนี่ ระเบิดตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
โอ้ย อุ้ยของมันเยอะมากเลยเนี่ย
เออตอนนี้
อืมปั๊ม
เข็มเลยอะไม่ใช่สามชาร์จนะ
เฮ้ย มันเอาแม็กซ์กามจากไหนวะ
ก็คือเข็มละชาร์จเลย
นี่อันเนี้ยปืนใช่หึ เข็มละสามชาร์จ
ไม่ขอขอลูกสกาหน่อย
เอาซองธนูไปสิ
โอเค
เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ววะเมื่อกี้บนเขานะหายไปแล้ว หายอยู่
ใครอะใครวิ่งอะ
มันนั่นแหละน่าจะวิ่งมา
เขาไหนวะ เขาดับบิวเหรอ
ใช่ฝั่ง ดับเบิลยู เราเนี่ย ทำไมเราเป็นคนแบบนี้นะ เนี่ยใช้แต่กำลังอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้สี่ร้อยสามสิบ
เราต้องไล่ไล่ลบสีทั้งบ้าน
สองสามสี่ห้า
สี่ ห้าสามสิบหกบันได
ประตูหมานะพี่นับยัง
ไอฮอตไปเจอคนอีกแล้วนนไปช่วยฮอตก่อนนน
ถ้าทำต้องทำ
ได้เลย
มีคนลงบังเกอร์ฮอตบอก
นี่อะไรเนี่ย
พี่นอนอยู่บนแหล่งหลังคา
พี่ชายตาย
เก็บเก็บ
ไปด้วยกัน
อยู่กับผม
ตกของช้าจังวะ ล็อกแล้วล็อกแล้วพี่เล่นล็อกแล้ว
สวย
ตาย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 
สวย
จะมีปืนปะเนี่ย
เผื่อไปเจอเพื่อนมันเด้อ
นี่นี่นี่ฮอต
เออ
ฮอต
ไม่จะล่วงเลย
อยากตาย
เฮ้ยมีปืนมันมีปืนจริงๆ
เออ
มันเห็นผมป่ะพี่เล่นพี่เล่น
มอไซค์ไอ้เหี้ยขับมอไซค์สองตัว
เฮียแล้วมันเห็นผม
สองตัวว่ะ รูดดิฮอตรูด
โอ้ยสามตัวเลยวิ่งมาหาผม ไม่ได้เลย
จอดปะจอดปะ
รูดได้ป่ะ
จอดปะ
ยิงไหมเนี่ยมันไม่ยิง
เดี๋ยวนะถ้าเฮ้ยมันจอด โอ้โหยเอ้ย
เหี้ย
ตัวเองตายเหรอพี่เมื่อกี้ โอเคโอเค คนหน้าผม
ชักอีกรอบก่อน
โดดร่มโดดร่มมาฮอตฮอตโดดร่มมา
โดดลม
โอ้ยสวนกับมันมันตาย
ฮอตฮอตฮอตพี่
เหมือนมันเซ็ตของในเมืองที่เมือง จี สี่ อ่ะเอ้ยเมือง ซี สี่ อ่ะ
โอเคน้อง
นี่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 
เมือง ซีสี่ อ่ะ
นี่มาช่วยละ
เมืองซีซี
เอ้ยมันนอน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 ยิงไอ้ฮอต
มันเจ็บมันเจ็บ ใช่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันโดนผมตาย
ที่ไม่มีปืน
ผมเจ็บเลยผมเจ็บ
ตรงผมนี้
มันมองเองอยู่มันมองเองอยู่อยู่หลังพุ่ม
ตายตายตาย
สวยหัวแตกเดี๋ยวพี่
มันยังไงแน่พี่เห็นปะ สองตัว
เฮ้ยเฮ้ยใครยิง
หัวแตก
สองตัวสองตัว
มี
มันมี เอ เค ไปมี เอ เค ไป
เหี้ยแล้วกระสุนกูมีสิบสี่นัดสิบสองนัด
เคนะเอเคนะ
เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ตายตาย
ดัก
ดักยิงดักยิงฟรีเลย
นี่ดักยิงดักยิง
เหลือเหลือต้องผมเอง
มีอีกไหมมีอีกไหม
ให้มันวิ่งมาแตก
ตายสอง
เออ ตัดต้องเนียนด้วยนะ
เจอ
อันนี้คือถ้าโดนยิงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตาย ตายตัวหนึ่งนะ
มีใครไม่มีเตียงแถวนี้ไหม
มีแต่ผมนะ
ผมมีแล้ว
ตายตายตายสองผมตายผมตาย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงตีนมากกว่า
รถกระบะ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 
ตรงไหน
มันไล่ผม
เข้าบ้านเหรอ
เอ้ยมันเอา ยู เอ็ม พี ไล่ พี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเดี๋ยวลงลงลงปาสดินสดินสดิน
บอกตำแหน่งดิเองบอกตำแหน่ง
หึ
ซาดีน เอ หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เดี๋ยวพี่โดด
มามามา
โดด
ไปใหม่
มามามา
ไปสั่งโปรโมทแพ็คได้นะ
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วผมจะล่อให้
ขี่มอไซค์โปรโมท
กำลังไปกำลังไป
แบงค์ติดมอเตอร์ไซค์มา
ผมล่อไปในโรง
ผมจะทิ้งพี่เลไว้ตรงนี้อ่ะ
ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลย
ให้ผมสั่งใช่ไหมเดี๋ยวผมสั่งมอเตอร์ไซค์
ไล่เองเหรอ
เออสั่ง
มันไล่ผม
เตรียมโล่งเลยเนาะแบงค์เนาะ
ล่อมาสะพานได้ปะ
มาทางสะพานมาทางสะพานยี่กระสุนไม่น่าพอว่ะมีแค่สอง
ไล่
เออไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ยืนห่างเลยดิ มันกลับแล้วเหรอ
มันไม่ไล่อ่ะ
ไปไหนแล้ววะ มันลงมันลง
มันไม่
พี่เอาปืนยิงมันลง
แบงค์มามา เรียบมีสองแม็ก
ไอ้
มาสองแม็กก็สองแม็ก
ไม่ให้โดนลูดก่อนออกพี่เลนผมไปก่อนนะ
ออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อยแบงค์ ออกซ้ายออกซ้ายแบงค์
พี่อยาก ตาย
เห็นมันเห็นผม
มันวิ่งยัดแล้ววิ่งยัดแล้วน่ะวิ่งแล้วนะยิงหน่อย
อ้าวเหี้ยเลย
สวย
ตายหนึ่งโอ้โหพี่ตาย
รอไหมเรารอมันเปิดประตูไหม
พี่ไม่ต้องรอละเอาตัวหน้าเราเลย ตายไปเลย
เคลียร์มันให้หมดอะไม่มีเคลียร์มัน
หลังต้นไม้เหรอ
เอ้าไม่ตายวะที่กูยิงมอไซค์อ่ะเนี่ย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เว้ย แป๊บนึงพี่เอาไหม
ต้นไม้ซ้ายรถอ่ะ
ตายบ้างกระสุนพี่หมด
ตายตาย
สวย
ไปสั่งกล่องเลยถ้าบอทมาแล้ว
ได้ละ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 สี่
โอเค
มีอะไร
มีกล่องมีกล่องคีย์การ์ดเต็มรถเลยพี่
โอ้ยไปแลกมาเหรออ๋อมันยังไม่ถึงเวลาแลกไอ้เหี้ยกูมาเอากับมึงไงแต่ดวงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ที่ ยู พี
เตรียมตัวห้าสี่สาม
ตีเลยนะ
ยูพี
สอง
ยู พี
ทุกทุกคนครับ
ตีอัพเหรอ
ฮะ
เข้าแชทเอ้ยเข้า stream ด่วนเลยเตรียมตัวดูเครื่องบินบึ้ม
มึงก็ฟาร์ม
เออ
เย้เค
ขี่โมใหญ่
เซเดียวงั้นพี่กลับแล้วหมี
ยังไม่บึ้มยังไม่บึ้มกำลังจะบึ้ม
งั้นพี่กลับแล้วฆ่าตัวตายกลับแล้ว กูมาทำไมไอ้สัสเอ้ย
สาม สองเรียบร้อย
บึ้ม
ลาก่อนนะเครื่องบิน
เรียบร้อย ผมไม่กู้ศพมันนะผมไปดีกว่าปะ
ไปเลยไปเลยปล่อยเลยภารกิจรู้เรื่องแล้วไอ้สัส
ตายตายสามตายสาม
รู้บ้านด้วยเครื่องบินแตกด้วยรถก็หายด้วยมึง
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ตรงนี้ผมตายอะ
อืม
ตายตายตายตีโผ
ละ เฮ้ยขวาพี่มาฮอต
ตายตาย
ตาย
สองตัวสองสองตัวปะ
สวยหมด ตายตายตาย
สองตัวตายยิงกูไม่โดน
เฮ้ย
ตายตาย
ใครยิง
ยังไงฮอต
ใครยิง
ตายตายตาย
ซี เอชเค
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เฮียนั่นยิงหมดแม็กฮอตยิงสองนัด
จะดิฟเข้า
แบงค์ทำกรอบไว้ใหม่
ใครเต้นอยู่วะ
อุ้ย
มันเข้าหมู่บ้านใหญ่มันจะเข้าหมู่บ้านใหญ่
โอเค ไอ้คีย์บอร์ด activate ช้าจัด
มันลงมันลงมันลง
นู้นเจ็ดแปดนาทีนู้น
พี่เรนไม่ต้องสั่งนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งเดี๋ยวผมสั่งนะพี่พี่มาขึ้นผม
อยู่หมู่บ้านไหนแค่สองนะเหรอ
หมู่บ้านชั้นสอง
ล้มคว่ำล้มคว่ำล้มคว่ำ
เฮา
จอดยิงได้ปะวะ
ไม่คว่ำเลย
ตายไปเลย
อุ้ย
เหลือซ้ายมือผม
สวย
ไฟตรงกดสแกนนิ้วอ่ะมันกระพริบแล้วกำลังออก
โอ้
เปิดประตูแล้วพี่จริงปะล่ะเชื่อผมปะล่ะ
เออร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 อ
มันส่องมันส่องสามตัวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
มันมันออกมาอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งแอบแอบแอบรถเข็นรถเข็นรถเข็นสามตัว สี่ตัว
อย่าเดิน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 
นิ่ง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 แอบแอบสี่ตัวเลยเผื่อเต็มที่
มันได้ยินมันได้ยิน
มีรถมามีรถมา
มีรถมารถมา
ใจเย็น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 
รถมารถมา
รอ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 ผมยิงรถได้ผมยิงรถได้ผมยิงรถได้ ให้มันเข้ามามาต้องมาต้องโยกของ
ดูคนไว้นะมันไปทางไหนบ้างอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา ขึ้นข้างบนตัวหนึ่ง โอ้โหปิดหน้ารถด้วยเฮ้ยเอ้ย
มันจะถอยจะเข้าเปล่าหรือมันเอาหน้าเข้า
ไม่รู้อะถ้าได้จริงๆก็เอานะพี่
เฮ้ยมันเอาหน้าเข้า
เอ้ย
ร้อนเปิดประตูร้อนเปิดประตู
เอายิงยิง
มันไม่เปิดหรอกมันจะเอารถขึ้น
เตรียมตัวครับยิงเลย
เอารถขึ้นเลยเหรอ
ใช่มันเอารถขึ้นไป
ตัวข้างบนตัวข้างบนวิ่งอยู่ alert อยู่
มันเอารถขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ยิงตัวบนนั่นแหละ
ยิงได้ยิงเลย
ตัวข้างบนสองตัวนะ
ตายในรถตายในรถตาย
เอ้าเหี้ยเอ้ยไม่มีใครยิงข้างบนเลย
เฮ้ยไอ้ข้างบนตายไอ้ดีดหมีตายดีดดีดหาหมีตายตีดีดนะ
เดี๋ยวไปเอาพี่
อีกสามสิบวิครับกำลังเข้าเกม
ตรงหน้าประตูเลย
กูยังไม่ได้ยิงเลยยัดเค
ตายตัวนึง
อย่าให้มันขึ้นรถได้
รถตายแล้วในรถอะ
รอเพื่อนรอเพื่อน เออนั่นแหละ
ในรถตายแล้ว
รอรอแป๊บนึงพี่ไปเติมมาเดี๋ยว
อย่าให้ตัวที่เหลือขึ้นรถ
ตายตายนึกว่ามีคนยิงข้างบนเมื่อกี้ผมมอง
อยู่ตรงไหนอะ
อย่า
ไม่เห็นข้างบน
อย่าให้มันปิดประตูได้นะ
ตายตายหมด
สวยสวย
เออ
ไปเคลียร์ของไปเคลียร์ของพี่
เอาไปเอารถเอารถเอารถ
เดี๋ยวเหลือขวาต้นไม้ตัวนึง
เอารถออกเอารถออก
ตาย
สวยหมดเลยอันนี้หมด
สวยสวยมาแล้วเหรอ
ยิงทำบ้าเลยล่ะ
ตายตัวนึง
ข้างล่างก่อนนะ
ไม่มี
ผีผีวิ่งไปหามันอะ
ตายสองตัว
โอเคโอเค
ไหนอะ ไม่เห็นเล่นเลย
ที่ไหนวะเนี่ยเนี่ย ยิงคนตาย ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าพอดี
พี่นกอ่ะใส่ล็อกเองซะ
อืม อ้าว
อ่ะใส่ล็อกเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบห้าไอ้เหี้ยอะไรสิบห้า
เป็นอีกหายเป็นอีกหาย อ่าให้ให้ให้ เฮ้ย
ตายซะ
ยิงทำไมยิงทำไม
ไม่มีเตียงไม่มีเตียงแล้วก็ไม่มี
ถือปืนไว้ดิถือปืนไว้อย่าถือขวานถือปืนไว้ตอนเนี้ยนั่งนั่งลง
อ๋อในถ้ำในถ้ำ
ไม่ทำนะ
เล็งพี่อยู่
ไหน
ในโรงบิน
ชื่อโอ้โหป่ะ
โอ้โห พี่นกดูชื่อผมไว้นะ
เออเออเออ
โอ้ยสองตัวไอ้เหี้ยหน้าหลังเลย
อันนี้ครับ
ตายสอง
ไป
ไว้